สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พี่ชื่อนางสาวรินรัตน์แช่มจันทร์ค่ะ อยู่คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดค่ะ พี่มีชื่อเล่นชื่อว่าแอมนะคะ พี่เรียนในหลักสูตร 2 ปีต่อเนื่องเทียบโอนค่ะ พี่จบปวสมาค่ะ และพี่ก็เลือกที่จะเรียนมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้ เพราะพี่เชื่อมั่นว่าพี่จะจบภายใน 2 ปีแน่นอนค่ะ การเรียนที่นี่ก็ไม่ยากค่ะ เพียงแค่น้องๆทุกคนนะคะ เก็บหน่วยกิตให้หมด 135 หน่วยกิตค่ะ การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ เพียงแค่น้องๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ มาเรียนทุกคาบ ส่งงานอาจารย์ตามที่อาจารย์กำหนดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการเข้าห้องสมุด หรือสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกลยุทธ์การตลาดนะคะ จากวารสารหรืออินเทอร์เน็ตค่ะ เห็นแล้วไหมคะว่าการเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้ น้องๆ นอกจากได้รับความรู้แล้วนะคะ น้องๆ ยังได้ประสบการณ์ มิตรภาพ การทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ พี่เชื่อนะคะว่าน้องๆ สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับพี่ค่ะ พี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้ด้วยความสุขค่ะ แล้วก็สู้ๆนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ตรงหน้าเราค่ะ ขอบคุณค่ะ